ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
แก้วคุณกิ่งแก้วจะมีปัญหาเนื้องอกที่มดลูก เมื่อตั้งแต่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับคุณกิ่งแก้ว
เป็นตั้งแต่ปี 45 ค่ะ คือ 2545 นั้นจะเริ่มมีอาการปวดประจำเดือน
2545 ครับ
ปวดถึงขนาดว่าต้องทานยาอยู่ทุกเดือนค่ะ ประจำเดือนจะมาเป็นเดือน คือไม่หยุดเลย
ครับ
จนกระทั่งซีดซีดแล้วทีนี้อยู่ไม่ได้ต้องไปหาหมอทีนี้
ตอน45นั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
45ก็อายุ46ค่ะ
46ก็ยังไม่ถึงวัยหมดประจำเดือนใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ยังไม่หมดค่ะ
ปกติคือผมไม่ทราบว่าปกติวัยหมดประจำเดือนจะ
ผมไม่เคยมีประจำเดือนอาจารย์
ผมทราบฮะผมทราบฮะอาจารย์ฮะ ผมก็ไม่ทราบเนี่ยผมถึงต้องถามอาจารย์อำไพไงฮะ
แต่เห็นกอดไม้เอาไว้นึกว่าจะตอบเอง
เผื่อจะได้เผื่อจะได้
คืออันนี้แล้วแต่คนนะคะ
อ่า
บางคนก็40ต้นๆก็เริ่มหมดก็มีแต่บางคนก็ไปหมดเอาตอน50กว่าๆก็มี
อ๋อ มันก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้วแต่หาเป็นเรื่องของฮอร์โมนเหมือนกันฮะ
แต่อย่างของคุณกิ่งแก้วเนี่ยตอนนั้น46
ค่ะ46
ก็ยังมีประจำเดือนปกติดี
มีค่ะปกติ
อ่าฮะแต่เพียงแต่ว่าปวดท้องมาก สุดท้ายแล้วจนทนไม่ไหวหรือเปล่าฮะถึงไปหาหมอ
เพราะว่าที่ทนไม่ไหวเนื่องจากว่ามาไม่หยุดเป็นเดือนนะ
อืม
ทีนี้ซีด เพราะว่ามาทุกวันเป็นเดือนเดือน
อืมอืมอืม
มันก็เลยสงสัยก็เลยไปหาหมอ
อ่าฮะ
หมอก็ส่งไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ไปตรวจเพราะปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกที่มดลูก
อืม เนื้องอกธรรมดา
ค่ะเนื้องอกธรรมดา
เสร็จแล้วขนาดบอกไหมฮะ
ขนาด 0.7 เซน
0.7 เซนก็ไม่ใหญ่นะฮะอาจารย์
ก็ไม่ใช่เซน6 ถึง 7 เซนติเมตรพูดผิด
อุ้ย
ก้อนใหญ่
6 ถึง 7 เซนติเมตรลูกเทนนิสนะฮะ ประมาณนะฮะลูกเบสบอล ใช่ไหมฮะได้ไหมฮะอาจารย์เนี่ยมาประมาณเนี้ยฮะ ใช่ไหมฮะคุณหมอบอกประมาณนี้เลยฮะ
ค่ะ
โอ้โห แล้วทำยังไงฮะคุณหมอบอกวิธีการรักษาไหมฮะ
คุณหมอก็ ตอนนั้นก็ หมอบอกไม่ต้องผ่าตัดก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องผ่าตัดกันนี่เพราะปกติบอกไม่ผ่าตัดถ้ายังไงก็ไม่ผ่า
ไปบอกคุณหมอหรือคุณหมอบอกคุณกิ่งแก้วฮะ
คุณหมอบอกว่าจะให้ผ่าตัดแต่ไม่เอา
โอ้โห
ไม่กล้า กลัวเรื่องผ่าตัด
ไอของแปลกปลอมขนาดเกือบ10 เซนเข้าไปอยู่ในร่างกายเนี่ย มันไม่ปกตินะฮะไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วบอกคุณหมอยังไงฮะถามไหมฮะว่ามีวิธีการอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องทำใจแล้วบอกแล้วค่อยไปหาคุณหมอใหม่
ครับ
แล้วอยู่มาก็ ปีที่แล้ว ปี
ครับ
55ลูกสาวก็บอกว่าแม่ลองเอานี้ไปกินดูบีมเนี่ย
เดี๋ยวเป็นตั้งแต่45แต่ก็ไม่ผ่า
45ก็ยังไม่เจอตอนนั้น45ยังไม่เจอ
45ไม่เจอมาเจอตอน
เพียงแต่ว่าปวดประจำเดือนเรื่อยๆมาที่เป็นมากคือตอน49
49
49ที่ไปที่ปวดมาก
ตอนนี้มัน 55 56 6 ปี
ค่ะ ก็อยู่มาเรื่อยๆไปตรวจทุกปีไปตรวจดูว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายไหมไปตรวจ
แต่ไม่ผ่าไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรค่ะก็อยู่เฉยๆ
แล้วหมอบอกไหมฮะว่ามันจะเป็นอันตรายยังไง
หมอก็ไม่ได้บอกอะไรบอกว่าถ้าไม่ผ่าก็ได้
อุ้ย
ถ้าอายุมากๆเยอะๆคงจะฝ่อลงไปบ้าง
ฝ่อไปเอง
ฝ่อไปบ้างหมอพูดอย่างนั้นจะจริงหรือเปล่าก็ไม่
จริงไหมฮะอาจารย์ครับ
จริงค่ะ
ทราบ
อืม
คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
มันถ้ามันเป็นเนื้องอกชนิดธรรมดาไม่ใช่เนื้อร้ายเนี่ย
อืม
โอกาสที่มันจะยุบเองมี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับฮอร์โมน
อ๋อ อือฮึแต่พฤติกรรมแต่อาการที่ยังประจำเดือนมาก็ปวดท้อง
ยังมีค่ะนั้น
ก็ยังเป็น
ค่ะยังเป็น
ทนมา6 ปี
ค่ะ
โดยที่ไม่ยอมผ่า
ไม่ผ่า
โอ้โห ผู้หญิงเป็นประจำเดือนทรมานนะฮะ
ทรมานมากค่ะ
ผมไม่เป็นเนี่ยผมยังรู้เลยว่าทรมาน เจ้าตัวเป็นก็ทน
ทรมานเวลามีประจำเดือนเวลาไม่มีมันก็ไม่ทรมานอีกค่ะ
เออ
เวลามีประจำเดือนมันจะปวดบอกไม่ได้เลยว่าปวดอย่างแรงปวดมาก
อ่าฮะ แล้วที่สำคัญมันไม่หมดด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับเนื้องอกธรรมดาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าหมอเขาจะพิจารณาดูว่าเพราะว่าไปตรวจทุกปีอยู่แล้วว่ามันขยายไหม
อืม
ถ้ามันไม่ขยาย มันก็รอได้
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าการขยายอย่างรวดเร็วเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่ามันจะกลายเป็นเนื้อร้ายถ้าอย่างนั้นหมอก็คงจะบอกว่าต้องผ่าตัดแล้วล่ะไม่งั้นจะแย่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้คิดว่าขนาดมันก็ไม่ได้ขยายขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม เออ
แล้วก็อายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นระดับฮอร์โมนลดลงมันก็อาจจะฝ่อลงไปได้ด้วยนะคะ
อันนั้นสมมุ
ค่ะ
ติฐานที่คุณหมอก็คาดว่าจะให้เป็นอย่างนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้ววันหนึ่งมาเจอบิม
มาเจอบีมก็เลย รับประทานก็ไปวัน ครั้งแรกก็ เดือนแรกก็3
ครับ
ตอนเช้า3ก่อนนอน3วันละ6เลยค่ะ
วันละ6 เม็ด
เดือนแรก6เดือนที่2ก็ลดลงมาเป็น2
แสดงว่าอยากหาย
ก็ใช่ค่ะอยาก <laughs> จะหายโดยไม่ต้องผ่าตัด
อยากหายนะฮะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดอ่ะ3
ค่ะ
3ทานอยู่นานแค่ไหนครับ
ทานอยู่ 2 เดือนทีนี้ลูกสาวบอกว่าไปตรวจได้แล้วคุณแม่ไปดูที่ยังมีไหมบอกเดี๋ยวก่อนแม่คุณแม่ยังไม่ว่าง จนครบ3 เดือนก็เลยไป
ฉันกลัวจะตายอยู่แล้วยังจะให้ฉันไปหาอีก ลูกสาวเนี่ยฮะ เออ
พอครบ3 เดือนก็ไปตรวจก็ไม่เจอค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะ3 เดือน
ที่หลังจากทาน
ทานเช้า3ก่อนนอน3ทานอยู่3 เดือนทุกวัน
เช้า3ก่อนนอน3 เดือนเดียวแล้วลดลงมา 2อยู่2
อ่าฮะ
เดือน
สองอีก2 เดือน
แล้วก็ไปตรวจ
เสร็จแล้วก็ไปหาหมอ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่า
ไม่มี
หูฝาดไปหรือเปล่าฮะ
ก็ยังถามคุณหมอว่าเห็นวันก่อนยังมีอยู่คุณหมอว่าแล้วผมเป็นหมอคุณไม่เชื่อผมอีกหรือยังไงผมนี่ไม่มีผมบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิ
คุณหมอท่านเดิม ที่เคยตรวจหรือเปล่าฮะ
คุณหมอ ไม่ใช่ค่ะคนละหมอ
คนละท่าน
เพราะนี้เป็นโรงพยาบาลของเอกชน
แต่เอาหลักฐานประวัติการตรวจไปให้คุณหมอดูไหมฮะ
ก็ไม่ได้เอาไปให้ดู
ไม่ได้เอาไปให้อ๋ออาจารย์ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
อ๋อถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่มีมดลูกก็ตามนะฮะผมว่าผมน่าจะถามได้นะฮะ
ก็เกิดอะไรขึ้นก็ก้อนเนื้อมันหายไปอ่ะ
อาจารย์อย่าตอบอย่างนี้สิ เสียเชิงหมดเลย
ในหลักการของภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ อืม
แล้วก็ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเรา เมื่อกี้บอกว่าทาน6เม็ดใช่ไหมครับ6เม็ดตอนต้นเนี่ยนะครับ
6 เม็ด1 เดือน
โอเคสมมติว่า4เม็ดละกันนะครับทาน4เม็ดต่อวัน15วันเนี่ยมันจะสร้างเม็ดเลือดขาว
ครับ
TH1
อืม
เพิ่มขึ้น2เท่า ตัวไอ้เม็ดเลือดขาว TH1 เนี่ยมันก็กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมให้ทำหน้าที่เร็วขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมซึ่งเนื้องอกก็คือสิ่งแปลกปลอมนะครับ
อืมอืม
ก็ถูกจัดการได้เร็วขึ้น2เท่านะครับในขณะเดียวกันก็มีการสร้างเม็ดเลือดขาว TH17 นะซึ่งก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า
ครับ
TH1 ซะด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ TH17 ก็ไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวทั้งหลายแหล่เนี่ย องคาพยพของนักจัดการทั้งหลายแหล่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับ
ครับ
ด้วยการร่วมด้วยช่วยกันของ TH1 และ TH17 ในการกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวจัดการกับสิ่งแปลกปลอมประสิทธิภาพของการจัดการให้มันหมดไปจะรวดเร็วจึงเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็ด้วยประสิทธิภาพของการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมของแคปซูลนะครับ
ครับ
ยิ่งใช้มากก็จะยิ่งเร็วนะครับ
อืม
เราเคยได้ยินว่าคนที่เป็นก้อนใหญ่กว่านี้
ครับ
ภายใน2เดือนมันหายหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้องอก
ครับ
พังผืดหรือรวมทั้งช็อกโกแลตซิสด้วย
อืม
หายหมดเกลี้ยงเลยเพราะเขาใช้9แคปซูลต่อวัน
โอ้โห
นะครับพอภายในเวลา2เดือนก็แล้วเนื้องอกเขาใหญ่ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
มันก็หายไปอย่างรวดเร็วโดยสรุปแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ซึ่งเราเน้นว่าไม่ใช่ยา
อืม
ยิ่งกินมากเท่าไหร่มันก็ประสิทธิภาพสูงมาก
ครับ
แล้วด้วยความที่มันทำจาก มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
อืม
มันปลอดภัย 100% นะครับเพราะว่าอยู่ในวัฏจักรอาหารแล้วเราก็มีการทดสอบในเชิงทางการแพทย์แล้ว
ครับ
นะครับที่ศาสตราจารย์วัชระกสินเลิกพยายามอย่างยิ่งที่ตรวจดูว่ามันมีปัญหาหรือไม่
อืม
ก็สรุปว่าไม่ได้เป็นปัญหาใดๆ
ไม่มีผลข้างเคียง
เพราะฉะนั้นการที่กินมากเพื่อให้ได้เร็วนะครับแต่มันอาจจะเสียตังค์นะฮะก็ไม่เป็นไรในเสียตังค์ก็คือเสียตังค์ในเวลาที่น้อยวันมากกว่าเสียตังค์น้อยในเวลาที่มากวันเพราะมันจะทรมานมากกว่านะครับ
ครับ อืม คือไม่เจ็บตัว ไม่มีสารตกค้าง
ครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องเจ็บตัวในที่หมายถึงไม่ต้องผ่าตัด
ครับ
ค่ะ
ทุกคนคงไม่อยากเจอมีดหมอ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีการตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งหรือยังฮะ
ก่อนสงกรานต์นี่ก็ไปตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเดิมที่ตรวจพบ
ก่อนสงกรานต์ อ่าฮะไปตรวจที่โรงพยาบาลแรกที่ตรวจพบ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไม่มีค่ะ
คุณหมอท่านเดิมไหมฮะ
ท่านเดิมค่ะ
คุณหมอสงสัยไหมฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้คุยมากเพราะหมอเขารีบ เวลาตรวจเขาจะรีบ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 หมอ
อ๋อ อ๋อเป็นโรงพยาบาลของรัฐอ่าฮะ
ของรัฐ เขาจะรีบเขาไม่ได้
อ่าแล้วพอเวลาผลออกมา
พูดคุยมากมาย ผลออกมาก็ไม่มีค่ะ
ต้องใช้
ไม่มีอีกเหมือนกัน
ค่ะไม่มีเหมือนกัน
ยืนยันแล้วอีกทีหนึ่ง
ค่ะยืนยัน
เอาละสบายใจคราวนี้โดยพฤติกรรมยังปวดท้องเวลามีประจำเดือนอีกไหมหรือว่า
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ไม่มี
ไม่มีประจำเดือนแล้วหรือว่าไม่มีอาการปวดฮะ
ไม่ ประจำเดือนก็ไม่มีอาการปวดก็ไม่มีทุกอย่างหายไปหมดแล้ว
อ๋อ
อยู่สบายค่ะตอนนี้
ตอนนี้สบายมากแล้ว
ค่ะ
อือหืออาจารย์จะ
แข็งแรง
แต่ก็อยากจะบอกว่า
เสริม
ก็ควรยังใช้แคปซูลต่อเนื่องนะเพราะเราเป็นบุคคลพิเศษน่ะ
อืม
ที่เนื้องอกมันชอบในตัวเรา <laughs> ขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็ยังทานอยู่เป็นประจำค่ะวันละ 2 เม็ดต่อวันค่ะ
นะกิน 2 เม็ด4เม็ดต่อวันไปเรื่อยๆครับ
คือควรจะถ้าเกิดในกรณีของบางท่านที่เคยมีประวัติเป็นเนื้องอกแล้วหายไปแล้วก็ควรจะรับประทานต่อเนื่อง
ก็เพื่อให้อายุถึง100 ปี
อืม
ค่ะที่ก็อยากจะอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์ก็เลยรับประทานทุกวันค่ะ
ครับครับ
โอ้โห ปากหวานอีกเลยนะครับอ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณสองท่านครับ